ฮัลโหล ว่าไงเพื่อนโควิด ฮะ เข้าเขมรบ่ได้ กูบอกแล้วเขารักษาดูแลดี เขาปิดประเทศ แล้วมึงอยู่ไสตอนนี้ ศรีสะเกษ ไปห้วย บ้านกู บ้านกู บักปอบ บ้านกู แปดรายแล้ว ห้วย มึงอย่าเฮ็ดไปทั่วเด้อ ถืกตีนบ่คือถืกเลขเด้อ โอ้ เข้าไปหยอกปอดเล่นซื่อๆ ซั่นดอก ได้กะเซาอะ ได้กะเซา โอเคเพื่อน โอเค มึงสิไปไสต่อล่ะ ฮะ ออกเครื่องในเข้าอำนาจ ห้วย ห้วย กะอย่าว่าอย่าไปอำนาจ อย่าไปอำนาจ มันสิหลง มันสิหลง ขนาดลุงแถวบ้านกูเข้าอำนาจ 5 ปีแล้วออกบ่ทันได้อยู่ หลงอยู่ในอำนาจนั่นละ มึงสิไปไสกะไป อย่าให้ประชาชนเขาเดือดร้อน นักร้องกะตกงาน กะหรี่กะขายบ่ออก ช่องกะปิด เศรษฐกิจกะบ่ดี หลายคนจูดหมอยตายไปแล้ว เอาซี่ซะเพื่อน กูมีอยู่วิธีหนึ่งว่ะ มึงพักผ่อนซะก่อนเด้อ มื้อนี้อย่าไปเข้าผู้ใด มื้ออื่นเช้านี่มึงไปนั่งเครื่องอยู่ร้อยเอ็ดเด้อ มึงไปลงกรุงเทพฯ มุ่งตรงเข้าทำเนียบรัฐบาลเลย มึงซังผู้ใดหมั่นไส้ผู้ใดน่ะ แล่นตำเอาคือปอบโลด แล้วมึงก็กลับจีนไปซะ โอเคเพื่อน ส่ำนี้ละ 你好 我เจียนเจียน ปีประมา ชี้กัน